ระบบที่ดีต้องมีความถูกต้อง รวดเร็ว แม่นยำ โดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านอย่างแท้จริง Well-Fixed Asset Software accurately, fast and easily, intentionally, obviously and completely. เวลาที่ผ่านไปคือต้นทุนค่าเสียโอกาสที่สูงทีเดียว เทคโนโลยีด้านซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ มีการพัฒนาให้ชีวิตของมนุษย์สะดวกขึ้นในทุกด้าน หลาย ๆ องค์กรได้พยายามหาวิธีจัดการเรื่องนี้ โดยให้ฝ่ายไอทีเข้ามาช่วยดูระบบบ้าง มีการพัฒนาซอฟต์แวร์เป็นการภายใน เพื่อให้แผนกทรัพย์สินได้ใช้ แต่ความรู้ความเข้าใจในเรื่องการจัดการทรัพย์สินมีมากมายเกินกว่าที่จะคาดได้ หลาย ๆ องค์กรจึงอาจไม่สามารถจัดการควบคุมและตรวจนับทรัพย์สินได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดได้ หลาย ๆ องค์กรใช้เวลาคิดและพัฒนาระบบเป็นเวลารวมแล้วหลายปี แต่ก็ยังไม่สามารถเข้าใจและเข้าถึงหัวใจของระบบการจัดการทรัพย์สินได้อย่างแท้จริง การใช้ระบบจากมืออาชีพจะช่วยให้การจัดการทรัพย์สินได้รับผลลัพธ์อย่างถูกต้อง ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว ที่สำคัญเราควรจัดการทรัพย์สินทันที โดยระบบที่ถูกพัฒนามาแล้วว่าตอบโจทย์เรื่องทรัพย์สินได้อย่างครบถ้วน เราไม่ควรต้องเสียเวลาไปมากกว่านี้แล้ว อย่าเสียโอกาสที่จะควบคุมทรัพย์สินอย่างมืออาชีพ Do not miss the opportunity to control your assets.